ไอ้คนจนจำต้องทนไปลดทีเอามาช่องภาพของหนูใครกันนี่ก็แก
วันนี้พี่หลองไอปอทำแกงบอลนะ แต่ว่าอันนี้กำลังนึ่งบอลอยู่นะคะ เดี๋ยวรอมันสุกค่ะ
โบลุงลางโบ โอ้ทุกคน
เออเราจะไม่เออเออ
ร้อนๆเลยนะคะ นี่ โอ้ วันนี้ บ้านพี่รองไอปอนะคะมีแกงบอลค่ะ นี่ ตอนนี้พี่หลองก็ตำน้ำพริกแล้วนะคะจากนั้นก็มาบี้นะคะพี่หลองบอกว่าบดให้มันละเอียดนะคะนี่
从讨厌。
จากที่มาดูนะคะกลายเป็นลูกมือแล้วหนึ่ง
พี่หลองไอปอก็ตำให้ละเอียดอีกครั้งนะคะ ก็จะใส่ปลาร้าเข้าไปในเครื่องแกงนะ ก็จะมีพริกกระเทียมนะคะ หอมแดงตะไคร้กะปิในเครื่องแกงนี้นะ
ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
หอมแล้วก็ใส่แคบหมูลงไปต่อ จากนั้นก็ใส่บอลลงไป
ใส่ผงนัวค่ะ
สุดท้ายใส่ผักชีค่ะ เรียบร้อยค่ะชิมหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน หน้าตาของแกงบอลวันนี้นะคะมากินข้าวกันค่ะ
มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ แกงบอลเราก็เสร็จแล้วนะคะ
ข้าวแดง หลายอย่างเยอะนี่
อร่อย อืม มากินข้าวด้วยกันไหมคะ
ไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย